สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ความสุขของภูมิ ความสุขของดีเจภูมิกับเรื่องเล่า เงินซื้อความสุขได้ด้วยการเป็นผู้ให้คนอื่น เป็นนักเที่ยวแนว adventure มาตลอด ออกทริปทะเลก็บ่อยครั้ง และบ่อยครั้งที่เห็นผ่านโลกโซเชียลว่าเจ้าตัวนั้นใช้เงินซื้อทุกอย่างตามความพึงพอใจสำหรับดีเจภูมิ ภูมิใจตั้งสง่า แต่ครั้งนี้ดูท่าความคิดจะไม่เหมือนเดิมเสียแล้ว เมื่อเจ้าตัวโพสต์ข้อความเล่าเรื่องราวผ่าน IG ว่า มีคนเคยบอกว่าเงินซื้อความสบายได้ แต่เงินซื้อความสุขไม่ได้ ซึ่งผมเชื่อมาตลอด จนกระทั่งผมไปเจอบทสัมภาษณ์อันนึงของใครผมจำไม่ได้ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเงินซื้อความสุขให้กับตัวเราได้ แต่มันซื้อได้โดยการให้คนอื่น พอได้ยินคำนี้แล้วรู้สึกเลย เออ จริง วันนี้พาน้องๆที่ออฟฟิศ น้องๆกะเหรี่ยงกับแม่บ้านมาเที่ยวทะเล ส่วนตัวเราไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้ตื่นเต้นอะไร เพราะเราออกทะเลบ่อย การเที่ยวแบบนี้ทำเมื่อไหร่ก็ได้ ส่วนตัวคิดแค่ว่าเปลี่ยนบรรยากาศ แต่พอเอารถออกมา เราเห็นความตื่นเต้นในแววตาของน้องๆแต่ละคน บางคนไม่นอนเลย ไลฟ์สดตลอดทาง บางคนเคยเห็นทะเลเป็นครั้งแรก น้ำตาไหล พอลงเรือ ก็แอบยิ้ม ถ่ายรูปกันไม่หยุด เล่นน้ำ พระอาทิตย์ตกดิน เราเลยรู้สึกว่านี่แหละความสุข ถ้าเรานั่งอยู่บนเรือสวยๆลำนี้ กับคนที่ไม่เคยเห็นค่าของมันเลย มันก็จะไม่มีค่าอะไร แต่ถ้าเรามากับคนที่เห็นค่าของมัน มันจะมีค่ามหาศาลขึ้นมา ข้อความนี้พออ่านแล้ว หลายคนอาจยังไม่เข้าใจหรือเห็นด้วย ไม่เป็นไรครับ พี่เข้าใจว่าสำหรับหลายๆคน เรายังต้องการเงินเพื่อจะทำให้ชีวิตสุขสบาย แต่ลองคิดดูถ้าเรามีเงินแล้ว เราต้องการอะไร 1. อยากให้คุณพ่อคุณแม่สบาย 2. อยากให้ลูกหลานมีกินมีใช้มั่นคง จริงๆแล้วสิ่งพวกนี้คือความสุขจากการให้ทั้งนั้น แน่นอนตัวเราเองก็คงอยากจะได้ของใช้สวยๆแพงๆส่วนตัวบ้าง อยากไปเที่ยวไปกินของดีๆบ้าง แต่เชื่อพี่เถอะวันนี้เราซื้อรถซุปเปอร์คาร์เรามีความสุขแน่ แต่ลองขับไปสักพักเราจะกลับมานั่งดูรถตู้ เพราะมันสบายกว่าเยอะ วันที่เรามีนาฬิกาเรือนเป็นล้าน เราจะใส่ในช่วงแรกๆสักพักเราจะไม่ใส่บ่อย กลัวไปขูดกับนู่นนี่ ยิ่งใส่ยิ่งกังวล ยิ่งไม่มีความสุข เงินมันดีนะ มันทำให้เรามีความสบาย มีความมั่นคง แต่มันจะซื้อความสุขอะไรให้เราได้อีกล่ะ สำหรับใครที่ยังไม่มีเงินเยอะสู้ๆขยันขยันนะครับ แต่อย่าลืมมองความสุขเล็กๆน้อยๆหลายๆอย่างที่อยู่รอบตัว ที่มีคุณค่ามากมาย โดยไม่ต้องใช้เงินซื้อสักบาท ส่วนคนที่มีตังค์เยอะแล้ว แต่ยังหาความสุขหรือเป้าหมายไม่เจอ ลองซื้อความสุขด้วยการให้ดูนะครับ แล้วคุณจะรู้เองว่าความสุขแท้จริงเป็นอย่างไร ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ